จนเมื่อเดินมาสุดแถว เราจึงเดินไปเทน้ำยางในถังใส่แกลลอนรวมกัน ซึ่งเราก็เห็นพี่สาวยืนเทน้ำยางอยู่ก่อนแล้ว แต่ที่น่าตกใจก็คือว่า มันมีร่างดำทะมึนร่างหนึ่ง ที่ตัวสูงโยง มันกำลังยืนจ้องอยู่ข้างหลังพี่สาว แล้วมันก็ยกมือเหมือนกำลังจะปัดแขนพี่สาว จู่ๆมันก็หายวับเข้าไปในต้นจำปาเราเองที่วิ่งตามก็เกือบจะพุ่งชนเข้ากับต้นจำปา เราก็เหลือบไปเห็นเข้ากับร่างร่างหนึ่ง ที่ตัวมันสีขาวซีดกำลังยืนอยู่ตรงบริเวณถนนหน้าบ้าน แต่เพียงแค่เสี้ยววินาที ร่างนั้นก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอย ตอนนั้นเราเองก็ไม่ได้ตกใจกลัวแต่อย่างใด